ไม่เป็นไรครับต้นใจเย็นๆก่อนนะ คดีนี้ต้องมีเด็กที่ถูกทำร้ายและถูกกักขังมากกว่าหนึ่งคน
หมวดจ้าแยกดูทางนี้ก่อนเลย
เอ่อลุงพอจะรู้เรื่องที่มีเด็กโดนทำร้ายไหมครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องแปลกๆอยู่เหมือนกัน
เรื่องอะไรแปลกๆ
ใช่ค่ะฉันได้ยินเด็กที่อยู่ตึกเดียวกับฉันร้องฟ้องว่าถูกแม่ตีอยู่ห้องสองศูนย์สี่ตึกเก้าค่ะ
แล้วพี่เห็นว่าเขาทำร้ายเด็กเลยไหมครับ
ไม่ต้องเห็นก็รู้คุณดูถุงขยะที่ผู้หญิงห้องนั้นเอามาทิ้งสิเนี่ยฉันจะเอาไปฟ้องร้องเรียนที่ส่วนกลางอยู่พอดีเลย
จริงๆเนี่ยผมเห็นผู้หญิงเดินดุ่มๆมาตอนกลางดึกนะแล้วก็ลากตีเด็กไปตลอดทางหลายคืนมาแล้วครับ
มีข้อมูลผู้อาศัยที่บอกที่พูดถึงอยู่นี่ไหม
อ๋อมีมีครับ อันนี้ครับ
เก้า ปาริชาติ ระบุพิกัดห้องต้องสงสัยได้แล้วอยู่ตึกเก้าห้องสองศูนย์สี่เจ้าของห้องชื่อปาริชาติให้เจ้าหน้าที่ทุกนายไปเจอกันที่นั่นเดี๋ยวนี้ไป
ต้นถ้าไม่ออกมาแม่จะตีให้ตายเลยนะ
ต้นครับ ต้นยังอยู่ไหมครับ ต้นใจเย็นๆนะครับพี่ๆตำรวจใกล้จะถึงตัวต้นแล้วถ้าต้นได้ยินเสียงอะไรอย่าออกไปเด็ดขาดสัญญากับพี่นะ
ต้นได้ยินเสียงเพลงแปลกๆเวลาที่พ่อกลับมา ต้นได้ยินเสียงเพลงนั้นทุกครั้ง หลังจากนั้นแม่ก็ร้องไห้ทุกที
ตึกเก้าตึกเก้า
คือว่า ตำรวจมาเต็มไปหมดเลยอะ ถ้ามันเข้ามาที่นี่ ฉันก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย ทำไมต้องโทษฉันคนเดียวทำไมต้องโทษฉันคนเดียวด้วยล่ะ แค่นี้ก่อนนะ
ต้นจะทำยังไงดีแม่กลับมาแล้ว ต้นกลัว
ต้นครับต้นไม่ต้องกลัวนะพี่ๆตำรวจใกล้จะถึงแล้ว